สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้อังคาร 25 กรกฎาคมนะครับ Gold Around ก็มีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของวันเดี๋ยวผมจะไปพูดคุยกับทางคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG บูลเลี่ยน แอนด์ ฟิวเจอร์ จำกัดนะครับไปดูการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะมีการประชุม FOMC วันพรุ่งนี้เราควรจะวาง position ยังไงนะครับเพื่อให้มีความปลอดภัยสูงสุดนะครับสวัสดีคุณวรุตครับ
สวัสดีครับคุณอนุสรณ์ครับ
พรุ่งนี้ประชุม FOMC แล้วเราวางแผนยังไงกันดีครับ
ครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับตลาดมีมุมมอง ต่อแนวโน้มการยุติการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐครับ
ครับ
ก็มองว่าเฟดจะเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยการประชุมครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายอีก 25 basis point นะครับ
อืม
หลังจากนั้น กันยาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาเฟดจะตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ระดับเดิมนะครับ
อืม
ปัจจัยดังกล่าวเนี่ยหนุนให้ราคาทองคำปรับตัวหรือมีการไต่ระดับขึ้นไปชนบริเวณ 1,988 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
ครับ
แต่พอมาสัปดาห์นี้เนี่ยเริ่มมีแรงขายทำกำไรในระยะสั้นสลับกลับลงมาแต่ทองก็อ่อนตัวลงมาไม่เยอะนะครับอยู่บริเวณ
ครับ
1,960 ปลายๆ 1,970 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนณปัจจุบันนะครับ
อืม
ก็สะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนยังรอผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐอยู่นะครับ อย่างไรก็ตามถ้าดูจากพฤติกรรมของราคาครับต้องบอกว่าราคาซึมซับหรือรับปัจจัยในเชิงบวกมาแล้วในระดับหนึ่ง
อืม
ถ้าผลการประชุมเฟดเกิด ส่งสัญญาณชัดเจนนะครับว่าการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่ออาจจะไม่ได้เกิดขึ้นหรือว่าตลาดตีความเป็นไป
อืม
<coughs> โทษครับตลาดตีความเป็นไปในลักษณะดังกล่าวนะครับมองว่าทองเนี่ยอาจจะไต่ระดับหรือปรับขึ้นไปมากสุดก็ประมาณ
ครับ
2,000 กับ 9 เหรียญดอลลาร์ต่อทริสออนนะครับ
ครับ
เพราะว่าตลาดขยับหรือซึมซับปัจจัยบวกมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับ
อืม
อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเป็นไป ในอีก scenario หนึ่งก็คือ เฟดส่งสัญญาณแบบคลุมเครือไม่ชัดเจนนะครับ
ครับ
อาจจะต้องรอดูตัวเลขเศรษฐกิจรอดูเงินเฟ้อรอดูอีกหลายๆปัจจัยแล้วก็ค่อยไปกำหนดนโยบายการเงินต่อในอนาคตก็มองว่าทองคำเนี่ยอาจจะอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาบ้างเพราะว่าอาจจะมีแรงขายทำกำไรเพราะว่านักลงทุนผิดหวังเล็กๆนะครับ
อืม ครับ
ก็มองว่าอาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของทองคำแต่ไม่ลึก ในทางตรงกันข้ามครับถ้าเฟดส่งสัญญาณชัดเจนเลยว่าอยากจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อเพราะวิตกกังวลต่อแนวโน้มเงินเฟ้อที่ยังไม่มีการปรับตัวลดลงมา
อืม อืม ครับ
สู่ระดับเป้าหมายที่เฟดตั้งเอาไว้นะครับ
อือฮึ
ก็ขอขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่ออีกสัก 25 basis point เหมือนกับการแถลงการในช่วงก่อนหน้า
อืม
ปัจจัยและประเด็นดังกล่าวครับน่าจะกดดันให้ทองคำอ่อนตัวหรือมีการทิ้งตัวลงมาได้ค่อนข้างลึกเหมือนกันนะครับ
อืม
ซึ่งจะทำให้ตลาดคาดการณ์ว่าอาจจะเห็นการเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อของเฟด
ครับ
ถัดต่อจากนี้อีกสักครั้งหนึ่งก็น่าจะเป็นปัจจัยกลับมากดดันทองคำค่อนข้างชัดเจนครับ
ลึกแค่ไหนครับประเมินไว้
ครับตรงนี้เนี่ยมองนะครับว่า ประเด็นเกี่ยวกับการคาดการณ์ว่าเฟดจะยุติวงจรขาขึ้นของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยทองขึ้นมาจากโซน 1,893 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ครับ
เป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์สุดท้ายของปลายเดือนมิถุนายน
อืม
ก็ น่าจะมีแนวรับระดับดังกล่าวเป็นจุดที่อาจจะต้องดูครับว่าการร่วงลงหรือการปรับฐานลงมาของทองคำเนี่ยจะหลุดระดับดังกล่าวหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่า1902 1,893 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถือว่าเป็นโซนที่ราคาทองคำลงมาชน 2 สัปดาห์เลยนะครับสัปดาห์ปลายเดือนมิถุนายน
อืม อืม
สัปดาห์ต้นเดือนกรกฎาคมแล้วทรงตัวหรือยืนอยู่ได้ก็เกิดจังหวะของการเด้งหรือการดีดตัวกลับของราคาอีกครั้ง
ครับ อืม
ถ้าราคาไม่หลุดระดับดังกล่าวเนี่ยก็น่าจะเห็นจังหวะของการทรงตัวหรือการปรับตัวขึ้นของตัวราคาทองคำนะครับ
อืม
อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟด ส่งสัญญาณในลักษณะของคลุมเครือหรือไม่ชัดเจนนะครับว่าจะเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อหรือ
ครับ
จะหยุดการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ YLG มองว่าทองอาจจะลงไม่ลึกนะครับก็น่าจะได้เห็นแนวรับ 1,945 ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม
1,930 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นกรอบของทิศทางไซด์เวย์ในระยะกลางนะครับ
ครับ
มองว่า 1945 1930 ถ้าไม่หลุดเนี่ยแล้วก็ผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐออกมากลางๆหรือไม่ได้ลบมากนะก็ยังสามารถเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรจากการเด้งหรือการดีดตัวของราคาได้ครับ
อืม อือฮึแต่คุณวรุตแต่ตอนเนี้ยมันยืนอยู่1960 1965แถวๆเนี้ยเนาะ
ครับ
เราควรยังไงกันดีคนที่มีสถานะไม่มีสถานะอย่างงี้เราจะวางแผนยังไงกันดีอะครับ
ครับสำหรับนักลงทุนนะครับถ้าไม่ได้มีสถานะหรือไม่ได้มี position นะครับ
ครับ
ต้อง แนะนำว่าถ้าใจเย็นได้เนี่ยรอความชัดเจนเกี่ยวกับผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐก่อนดีกว่าแต่ว่าถ้าจะเป็นสายซิ่งหรือเป็นนักลงทุนระยะสั้นนะครับ
<chuckles> ครับ อืมๆ
YLG แนะนำว่าสามารถไป
อืม
short หรือไปขายในฝั่งตลาด TFEX ได้
อืม อืมๆ
1988 2,000 กับ 9 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อา
ยังเป็นแนวต้านทางเทคนิคถ้าไม่ผ่านเนี่ยยังสามารถ short ในฝั่งตลาด
อืม
TFEX ได้หรือว่าใครที่มีทองคำแท่งอยู่แล้วนะครับอาจจะใช้แนวต้านในโซนดังกล่าวเพื่อแบ่งขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงจากผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐครับทางนี้เนี่ย
อืม
YLG มองนะครับว่า แม้ว่าผลการประชุมเป็นบวกทองก็ขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกล แต่ว่าถ้าผลการประชุมออกมาเป็นลบนะครับทองมีโอกาสอ่อนตัวหรือมีโอกาสย่อตัวลงมาได้ค่อนข้างมากนะครับ
อืม อือฮึ อืม
ถ้ามองแกลบการขึ้นต่อในระดับจำกัดแต่มองแกลบการร่วงลงหรือการปรับฐานลงต่อเนี่ยค่อนข้างเปิดกว้างทีเดียวครับ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยจึงแนะนำไปลักษณะของการเสี่ยงขายก่อนออกมาก่อนดีกว่าหรือแบ่งทองคำออกขาย
ครับ ครับ
รอความชัดเจนกับผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐครับรอเข้าซื้อตามแนวรับหรือจุดที่ YLG ให้เอาไว้ครับ
อย่างนี้คือมันจะขึ้นประเภทแบบแฟลตไปชนแล้วก็เด้งเด้งลงมาไหมครับหรือว่าจะไปชนแล้วก็จะยืน รออยู่แถวนั้นเลยครับ
ครับต้องบอกว่าก่อนทราบผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐนะครับอาจจะมีปัจจัยอื่นๆกลับเข้ามาสนับสนุนหรือกลับเข้ามาดันให้ทองคำฟื้นตัวขึ้นได้นะครับ
อือฮึ
ทั้งนี้เนี่ยการประชุมแห่งพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับมีการส่งสัญญาณครับว่าจีนเองจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจตรงนี้เนี่ย
อืม
YLG มองว่าเป็นปัจจัยบวกนะครับ
ครับ
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงพูดชัดเลยครับว่าจะเพิ่มมาตรการสนับสนุนภาคอสังหาริมทรัพย์
ครับ
มีการปรับในส่วนของนโยบายทางด้านรักษาความมั่นคงแล้วก็สร้างเสถียรภาพต่อภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับ
อืม ครับ
รวมทั้งจะมีการกระตุ้นการอุปโภคบริโภคภายในประเทศแล้วก็การแก้ไขปัญหาหนี้สินของรัฐบาลท้องถิ่นนะครับ
อืม
ถ้ามีมาตรการดังกล่าวออกมาจากทางฝั่งจีนอย่างเป็นรูปธรรมหลังจากประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมีการพูดในการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์แล้วนะครับ
ครับ
มองว่าปัจจัยดังกล่าวเนี่ยจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่น่าจะประคับประคองหรือดันให้ราคาทองคำมีโอกาสเด้งหรือมีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นไปทดสอบในส่วนของแนวต้านหรือกรอบระดับดังกล่าวได้ครับ
อืมอืม
แต่อย่างไรก็ตามในช่วงสั้นก่อนที่จะทราบผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในกลางดึกของคืนวันพุธประมาณ ตีหนึ่ง เป็นอัตราดอกเบี้ย
ครับ
ตีหนึ่งครึ่ง เป็นการแถลงนโยบายนะครับ
ครับ
คืนวันอังคารก็ยังมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอยู่ครับ
อือฮึ
คืนวันอังคารช่วง 3 ทุ่มมีการเปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก Conference Board นะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องจับตาดูพอตลาดคาดการเป็นลบกับทองคำแต่ว่าถ้าตัวเลขออกมาเป็นบวกกับตัวราคาทองคำนะครับก็มีลุ้นที่ทองจะเด้งหรือมีโอกาสดีดตัวขึ้นไปให้ได้ขายกันครับ
อืม ครับ อือฮึ ทองไทยล่ะครับการเมืองตอนนี้ถือว่ามีความชัดเจนบ้างยังครับ
ครับต้องบอกว่าการเมืองนะครับณปัจจุบันเนี่ยยังคงมีความผันผวนหรือมีความไม่แน่นอนในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับยังไม่แน่ใจว่าพรรคใดกันแน่อันดับ1อันดับ2ตอนนี้พูดถึงพรรคอันดับ3แล้วนะครับ
อืม ครับ
จะมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
อือฮึอือฮึ
ความไม่แน่นอน จากประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้ค่าเงินบาทที่แข็งค่าไปที่ระดับ 33.75 บาทในสัปดาห์ที่ผ่านมากลับมาอ่อนนะครับอยู่ที่ระดับ 34.50 บาท แต่ YLG ก็มองครับว่าบาทเนี่ยอาจจะอ่อนหรือขยับขึ้นต่อได้ในระดับจำกัดเพราะว่าบาทจะมีกรอบแนวต้านที่ระดับ
อืม
34.75 บาท ก็จะเป็นแกลบจากโลที่เขาลงไป
ครับ
33.75 ขึ้นมาที่ระดับ 34.75 ตรงนี้เนี่ย
อืม อืมบาทหนึ่งพอดี
การอ่อนค่าขึ้นมาประมาณบาทหนึ่งอาจจะเป็นการอ่อนต่อหรือการขยับขึ้นต่อได้ในระดับจำกัดแล้วนะครับ
อืม อาครับ
เพราะว่าการแกว่งตัวในระดับ1บาทเนี่ยสำหรับเงินบาทไทยถือว่าแกว่งในกรอบกว้างมากๆนะครับ
อือฮึ
ดังนั้นถ้าเรามองว่าเงินบาทอ่อนพยุงทองในประเทศได้ไม่มากนะครับก็มองว่าอาจจะหาจังหวะแบ่งทองคำออกขาย
อืม
ให้แนวต้าน 32,500 32,850 บาทต่อบาททองคำนะครับ
ครับ
เป็นกรอบแนวต้านด้านบนสำหรับทองไทย แล้วก็ถ้าจะเข้าซื้อคืนเนี่ยให้แนวรับ 31,800 31,550 บาทต่อบาททองคำครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวไว้ให้ทุกอย่างมีผลชัดเจนนะครับทั้งเลือกรอบสามทั้งเรื่องผลประชุมเฟดออกมาแล้วเดี๋ยวรบกวนอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับยินดีเลยครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณวรุต รุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Future จำกัดที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะครับอย่างที่คุณวรุตชี้แนะแหละครับ3ทางที่ผลประชุมเฟดแล้วก็คำแถลงของประธานเฟดจะออกมาแล้วครับจะเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อจะยุติการขึ้นดอกเบี้ยหรือยังส่งสัญญาณคลุมเครือซึ่งมันล้วนแต่ส่งผลต่อราคาทองคำแทบทั้งสิ้นนะครับนักลงทุนต้องวางแผนกันดีๆนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เชื่อว่าราคาทองคำจะมีความผันผวนโดยอาจจะผันผวนตั้งแต่ช่วงค่ำๆเลยนะครับก่อนที่จะมีการประกาศผลก็ต้องรอดูกันดีว่าจะทำอย่างไรกันนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลที่โกเราหยิบมาฝากในช่วงนี้ถ้าชื่นชอบฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ